สองหนุ่มเพื่อนรักสมัยหนุ่มๆนั้นไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเกิดและเติบโตมาอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันซึ่งแต่เดิมนั้นพ่อของทั้งคู่ก็มีอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์หากินอยู่ในผืนป่าเดียวกันด้วยจนเมื่อทั้งสองได้เติบโตแม้จะเป็นเพื่อนรักกันแต่ก็มีความชอบที่แตกต่างกันหนึ่งคนนั้นสืบทอดอาชีพการเป็นพรานจากพ่อของตนเองส่วนอีกหนึ่งแม้ว่าพ่อจะเป็นพรานแต่ก็ไม่ชอบอาชีพการเข้าป่าล่าสัตว์แต่อย่างใดยังคงเที่ยวเตร่ไปตามสถานที่ต่างๆทั้งในเมืองและในป่ารู้จักกับผู้คนมากมายรวมทั้งผู้ที่มีวิชาอาคมในสำนักต่างๆที่ได้ยินชื่อต้องการจะไปเรียนรู้วิชาอาคมเพิ่มเติมใช้ชีวิตล่อนเล่อยู่แบบนั้นอยู่ร่วมสิบปีจึงได้ย้อนกลับมาที่หมู่บ้านถึงได้รู้ว่าเพื่อนรักได้ย้ายไปมีครอบครัวอยู่หมู่บ้านอื่นแต่ก็ยังเข้าไปหากินโดยการล่าสัตว์อยู่ในผืนป่าเช่นเดิมโดยความที่ผ่านประสบการณ์ในวัยหนุ่มมามากมายแถมพ่อยังเป็นพรานที่มีวิชาอาคมเหนือกว่าใครชาวบ้านจึงรู้จักชื่อของพรานเชียนเป็นอย่างดีแม้แต่ย้ายไปอยู่คนละหมู่บ้านกันยามเมื่อเข้าไปล่าสัตว์อยู่ในผืนป่าก็ยังมีการพบเจอกันอยู่หลายครั้งส่วนทิดหมายเมื่อกลับมาอยู่ที่หมู่บ้านแทนที่จะหันไปทำอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์เหมือนกับพ่อของตนเองและเพื่อนรักกับตั้งสำนักขึ้นมาเป็นหมออาคมคอยช่วยเหลือปัดเป่าเภทภัยและทำพิธีต่างๆให้กับชาวบ้านชาวบ้านจึงเรียกขานกันว่าอาจารย์หมายวิชาอาคมของอาจารย์หมายนั้นมีความเข้มขลังจนเป็นที่เลื่องลือไปทั่วต่อมาจึงได้ผูกข้อต่อแขนอยู่กินกับสาวที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันจนมีลูกสาวคนหนึ่งและก็เป็นลูกสาวเพียงคนเดียวเท่านั้นช่วงเวลาที่ต่างก็แยกย้ายกันไปมีครอบครัวทั้งพรานเชียนและอาจารย์หมายก็เคยกลับมาพบเจอกันบ้างเป็นบางครั้งแต่ก็ไม่เหมือนเมื่อก่อนเพราะเหมือนว่าทั้งคู่จะมีความห่างเหินกันมากขึ้นไม่มีความสนิทชิดเชื้อกันเหมือนสมัยหนุ่มๆที่เป็นเพื่อนรักกอดคอกันไปไหนมาไหนกินนอนด้วยกันจนแทบจะตายแทนกันได้จนนานวันเข้าก็เลิกไปมาหาสู่กันในที่สุดเหมือนโชคชะตาของทั้งสองจะคล้ายๆกันนอกจากอาจารย์หมายจะมีลูกสาวเพียงคนเดียวพรานเชียนก็ดันมีลูกสาวเพียงคนเดียวเช่นกันที่ล้วนแต่ก็สืบทอดวิชาความรู้ต่างๆไปจากพ่อของตนเองซึ่งก็คืออาจารย์หมายกับพรานเชียนพอทั้งสองเริ่มแก่เฒ่าชราลงลูกสาวของทั้งสองจึงได้สืบทอดอาชีพของพ่อต่อไปโดยสายพินซึ่งเป็นลูกสาวของอาจารย์หมายได้เรียนรู้เรื่องวิชาอาคมแขนงต่างๆจากผู้เป็นพ่อมาตั้งแต่ยังเด็กจนมีความช่ำชองแตกฉานส่วนเลไลซึ่งเป็นลูกสาวของพรานเชียนก็มีฝีมือทั้งในด้านการใช้อาวุธและวิชาอาคมจนถือว่าเป็นพรานสาวผู้มีความแก่กล้าเก่งฉกาจไม่แพ้ชายใดสมัยก่อนหญิงสาวจะเป็นพรานนั้นเป็นเรื่องปกติเพราะว่าอาชีพชาวป่าชาวเขานอกจากหาของป่าแล้วก็คือล่าสัตว์ชาวบ้านทุกคนไม่ว่าหญิงหรือชายจึงมีความชำนาญในการใช้อาวุธต่างๆไม่แพ้กันแต่ส่วนใหญ่แล้วหญิงสาวเมื่อไปมีครอบครัวก็เลิกอาชีพการเป็นพรานกลายเป็นแม่บ้านแม่เรือนไปในที่สุดจะเหลือคนที่เป็นพรานอยู่เพียงไม่กี่คนเท่านั้น ก็อาจจะเป็นหญิงสาวที่หน้าตาไม่ค่อยจะดีไม่เป็นที่หมายปองกับชายหนุ่มก็เลยต้องกลายเป็นโสดอยู่เรื่อยมาเช่นเดียวกันกับเลไลลูกสาวของพรานเชียนแม้ว่าเพื่อนฝูงรุ่นราวคราวเดียวกันจะไปมีครอบครัวกันหมดแล้วแต่กระนั้นก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญที่เลไลจะไปให้ความสนใจมากนักเพราะถือว่าใช้ชีวิตอยู่กับพ่อแม่ของตนเองก็มีความสุขมากอยู่แล้วส่วนสายพินนั้นมีคู่ชีวิตเป็นครูอาสาที่ขึ้นมาสอนหนังสือให้กับลูกหลานของชาวป่าชาวเขาอยู่บนดอยหญิงสาวทั้งสองแม้ว่าพ่อของตนเองจะเคยเป็นเพื่อนรักกันมาเมื่อสมัยหนุ่มๆแต่ทั้งสองไม่เคยรู้จักมักคุ้นหรือพบเจอกันเลยแม้แต่ครั้งเดียวเมื่อเวลาผ่านไปจนทั้งสองมีอายุไล่เลี่ยกัน สามสิบห้าถึงสามสิบสี่ ปีสายพินก็ได้มีลูกสาวลูกชายสองคนส่วนเรไลก็ยังครองชีวิตเป็นโสดอยู่เรื่อยมาเรื่องวิชาอาคมที่สืบทอดมาจากพ่อแกล่กล้ามากยิ่งกว่าเดิมสายพินเป็นหมออาคมหญิงที่สืบทอดจากพ่อโดยที่สามีของนางซึ่งเป็นครูอาสาก็ไม่ได้ว่าอะไรเรียกได้ว่ามีชื่อเสียงโด่งดังไม่แพ้กับพ่อของตนเองในละแวกนั้นส่วนเลไลก็กลายเป็นพรานสาวเลืองอาคมสัตว์ร้ายที่แม้แต่พรานที่เป็นชายชาตรีพากันหวาดกลัวไม่ว่าจะเป็นเสือเป็นช้างหรือว่ากระทิงป่าล้วนแล้วแต่เคยสยบให้กับพรานสาวมาแล้วแทบทั้งสิ้นสมัยนั้นมีเรื่องราวลึกลับเกิดขึ้นมามากมายต่อเนื่องมาตั้งแต่สมัยปู่สมัยพ่อนู่นแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอาถรรพ์ผีป่าผีภัยหรือแม้แต่เสือสมิงที่ยังมีหากินอยู่ในผืนป่าแห่งนั้นสร้างความหวาดกลัวให้กับพรานที่หากินอยู่ในผืนป่ามาทุกยุคทุกสมัยมีชาวบ้านล้มหายตายจากไปไม่เว้นแต่ละวันแต่มันไม่ได้เป็นเรื่องแปลกอะไรเพราะเป็นปกติที่เกิดขึ้นมานานแล้วใครมีดีก็รอดชีวิตใครประมาทก็เสียท่าให้กับอาถรรพ์หรือว่าสัตว์ร้ายพวกนั้นไปซึ่งเลไลแม้จะเป็นหญิงสาวที่เป็นพรานก็สามารถใช้วิชาอาคมเอาตัวรอดมาได้ทุกครั้งไม่เช่นนั้นพ่อของเลไลคงไม่ยอมปล่อยให้ลูกสาวเข้าไปเสี่ยงภัยอันตรายอยู่ในป่าเพียงลำพังได้แน่เสือสมิงที่เข่นฆ่าพรานและชาวบ้านตายเป็นหลายรายไอ้ที่ถูกไล่ล่าล้มหายตายจากไปมากมายก็มีแต่มันก็ยังมีรุ่นหลังๆที่กำเนิดเกิดขึ้นมาสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านอยู่ไม่เคยขาดทั้งที่เกิดขึ้นมาจากสัตว์ป่าเองที่กลายเป็นเสือสมิงและผู้ที่มีวิชาอาคมต่างๆก็มีอยู่ไม่น้อยที่สมัยก่อนถูกพ่อของเลไลตามล่าและฆ่าตายไปทุกครั้งที่ไล่ล่าและฆ่าเสือสมิงซึ่งเป็นผู้ที่มีวิชาอาคมได้ตายไปนั้นพลานเชียนได้ใช้มีดอาคมพลานเชียนจะใช้มีดอาคมของตนเองกรีดหน้าผากของผู้ที่มีอาคมและกลายเป็นเสือสมิงนั่นเอากลับมาด้วยทุกคนเพื่อมาปลุกเสกเป็นเครื่องรางของขลังด้วยวิธีการของตนเองและหน้าผากเสือสมิงผู้ที่มีวิชาอาคมพวกนั้นสุดท้ายแล้วก็ตกมาอยู่ในมือของเลไล ซึ่งเป็นลูกสาวหน้าผากสมิงทุกชิ้นจะมีวิญญาณร้ายของผู้ที่เป็นเจ้าของสิงสู่อยู่ด้วยอาคมสะกดของพรานเชียนไม่ให้มันได้ไปผุดไปเกิดหรือไปสิงสู่สร้างความเดือดร้อนให้กับใครได้อีกนอกนั้นเครื่องรางของขลังหน้าผากสมิงพวกนี้ก็ยังมีอิทธิฤทธิ์ป้องกันอาถรรพ์ต่างๆผีป่าผีภัยหรือแม้แต่อยู่ยงคงกระพันศาสตราวุธของมีคมไม่สามารถที่จะระคายเคืองของผู้ที่มีไว้ครอบครองได้หน้าผากสมิงทุกชิ้นถูกม้วนพันด้วยเชือกลงรัดทำเป็นตะกรุดคล้องเอาไว้ด้วยเชือกพันติดเอวของเลไลไปตลอดเวลาไม่ว่าในยามอยู่ในผืนป่าหรือว่าอยู่ในหมู่บ้านก็ตามแม้ว่าตลอดชีวิตของการเป็นพรานสาวจะเคยไล่ล่าสัตว์ร้ายหรือว่าผีป่าผีไพรอาถรรพ์มานับไม่ถ้วนสุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครรู้ว่ามันเป็นเวรกรรมที่พ่อของเลไลกับตัวของเลไลได้สร้างสมเอาไว้ได้ย้อนกลับมาสนองตนเองหรือไม่ด้วยความที่เป็นหญิงสาวย่อมต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในตัวสามารถที่จะล้างอาถรรพ์ต่างๆได้โดยเฉพาะกับประจำเดือนที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวทั่วไปที่ดันไปเกิดขึ้นตอนที่นั่งห้างอยู่ในป่าและได้ไปเปื้อเปื้อนกับตะกรุดหน้าผากสมิงเข้าจนอาคมเข้มขังที่สะกดวิญญาณร้ายของสมิงพวกนั้นเอาไว้ก็ได้ถูกปลดปล่อยวิญญาณของพวกมันออกมาด้วยความโกรธแค้นที่ถูกกักขังเอาไว้หลายสิบปีสุดท้ายแล้ววิญญาณสมิงร้ายหมออาคมพวกนั้นก็ได้เข้าสิงสู่ร่างของเลไลซึ่งเป็นลูกสาวของพรานเชียนที่ได้สะกดและกักขังวิญญาณร้ายของพวกมันเอาไว้ทำให้เลไลไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ดิ้นรนทุรนทุรายกระโจนพุ่งพรวดลงไปจากนั่งห้างของตนเองโดยร่างของเลไลที่ตกไปสู่พื้นเมื่อได้เป็นร่างของหญิงสาวตามเดิมอีกแล้วแต่กลับกลายเป็นร่างของไอ้ลายพาดกรที่บัดนี้ได้ถูกหลายสิบวิญญาณเข้าสิงสู่จนกลายเป็นเสือสมิงพุ่งกระโจนเข้าป่าหายไปในความมืดรุ่งเช้าก็มีพรานที่หากินอยู่ในผืนป่าพบร่องรอยสัตว์ป่าถูกฆ่าตายเครื่องในของสัตว์ป่าพวกนั้นถูกควักออกไปกินจนหมดเนื้อหนังบางส่วนก็ถูกกัดฉีกกินไปบ้างถึงได้รู้ว่ามันเป็นฝีมือของเสือจึงต้องเพิ่มความระมัดระวังตัวกันมากขึ้นผ่านไปหลายวันก็พบเศษซากสัตว์ป่าถูกฆ่าตายอยู่หลายที่แต่ก็ยังไม่มีใครพบเจอว่ามีเสือเพ่นพ่านหากินอยู่บริเวณไหนแน่ทางด้านของพรานเชียนลูกสาวหายเข้าไปในป่าไม่ยอมกลับมาหลายวันแล้วก็เกิดความเป็นห่วงเกรงว่าจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นแต่ด้วยความที่ตนเองนั้นแก่ชราไปมากแล้วแถมขาทั้งสองข้างที่เคยเดินเหินไปไหนมาไหนได้กลับเดินไม่ได้เหมือนแต่ก่อนทำได้แค่เพียงรอเวลาให้ลูกสาวย้อนกลับมาเองเท่านั้นเลไลที่บัดนี้ได้กลายเป็นเสือสมิง สามสี่วันแรกนั้นได้ฆ่าสัตว์ป่ากินเพื่อเป็นอาหารด้วยความหิวกระหายของวิญญาณร้ายสมิงที่ถูกสะกดและกักขังอยู่ในหนังหน้าผากของตนเองมาเนิ่นนานหลายสิบปีต่อมามันจึงได้ดักฆ่าพรานที่เดินป่าเข้าไปเพื่อจะล่าสัตว์ตายไปถึงสองคนแม้ว่าเวลานั้นพรานทุกคนจะระวังตัวกันมากแต่สุดท้ายก็พลาดท่าให้กับมันจนได้ ระหว่างที่พรานสองคนถูกฆ่าตายกับมีพรานบางคนที่ผ่านไปเห็นเข้าและหนีรอดกลับมาได้ถึงได้รู้ว่ามันเป็นฝีมือของนางเสือสมิงซึ่งก็คือเลไลลูกสาวของพรานเชียนนั่นเองเมื่อรู้ว่าเป็นเลไลและเป็นลูกสาวของพรานเชียนด้วยแล้วพรานที่หากินอยู่ในผืนป่ารุ่นหลังๆต่างก็รู้จักชื่อเสียงเรียงนามของพรานสองพ่อลูกนี้เป็นอย่างดีว่ามีวิชาอาคมเหนือกว่าใครกระสุนปืนไม่สามารถที่จะทำอะไรนางเสือสมิงนั่นได้เพราะพรานสองคนมีปืนถึงสองกระบอกก็ยังเอาตัวไม่รอดข่าวว่าลูกสาวของพรานเชียนกลายเป็นเสือสมิงได้แพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็วทำให้ไม่มีทั้งชาวบ้านและพรานกล้าเข้าไปหาล่าสัตว์อีกเลยเพราะเกรงว่าจะไม่สามารถที่จะทำอะไรนางเสือสมิงเลไลได้ข่าวได้ยินไปถึงหูของอาจารย์สมหมายซึ่งเป็นพ่อของสายพินแม้ว่าชาวบ้านในละแวกนั้นอาจจะไม่มีใครรู้ว่าระหว่างพรานเชียนกับอาจารย์สมหมายใครจะมีวิชาอาคมเหนือกว่ากันนอกจากอาจารย์สมหมายเท่านั้นที่ไปเรียนรู้วิชาอาคมมาจากหลายสำนักช่วงสมัยหนุ่มสองเพื่อนรักต่างก็เรียนรู้วิชาอาคมต่างๆมาจากพ่อของตนเองซึ่งก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ากันแต่บัดนี้นั้นอาจารย์สมหมายรู้ดีว่าตนเองนั้นมีวิชาอาคมเหนือกว่าพรานเชียนเป็นอย่างมากจึงได้บอกให้ลูกสาวซึ่งก็คือสายพินที่แม้ว่าจะไม่เคยมีอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์มาก่อนแต่ก็สามารถที่จะใช้อาวุธปืนได้เป็นอย่างดีบวกกับวิชาอาคมที่ตนได้ถ่ายทอดไปให้ทั้งหมดก็สามารถที่จะจัดการกับนางเสือสมิงลูกสาวของพรานเชียนได้โดยไม่มีอันตรายใดๆแน่เมื่อได้รับคำสั่งจากผู้เป็นพ่อสายพินก็รู้ดีว่าคงจะมีเพียงแค่ตนคนเดียวเท่านั้นที่จะสามารถตามล่านางเสือสมิงนั้นได้เพราะพ่อของตนเองก็แก่ชราไปมากแล้วเมื่อได้รับคำสั่งจากพ่อรุ่งเช้าของวันรุ่งขึ้นจึงได้แบกปืนสะพายย่ามเดินดิ่งเข้าป่าไปในทันทีโดยช่วงเวลานั้นไม่มีพรานหรือชาวบ้านเข้าป่าไปแม้แต่คนเดียวทุกคนได้แต่ลุ้นเอาใจช่วยให้สายพินสามารถที่จะตามล่านางเสือสมิงได้สำเร็จสายพินได้รู้มาว่านางเสือสมิงชอบดักซุ่มทำร้ายพรานขณะที่พากันเดินเข้าป่าเพราะว่ามันง่ายต่อการล่านางจึงสะพายย่ามแบกปืนเดินไปเรื่อยๆอย่างไม่มีจุดหมายเพื่อใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อให้นางเสือสมิงปรากฏตัวขึ้นมาจนเวลาผ่านไปจนถึงช่วงบ่ายก็ไม่มีวี่แววว่านางเสือสมิงจะโผล่ออกมาให้เห็นจึงได้แวะพักระหว่างทางด้วยความเหนื่อยล้าไม่รู้ว่าตัวเองอยู่บริเวณไหนของผืนป่าแล้วเพราะไม่มีความคุ้นเคยกับผืนป่าระหว่างที่นั่งพักอยู่จู่ๆก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินสวบสวบไกลเข้ามาจากเสียงฝีเท้าสองข้างทำให้รู้ได้ทันทีว่านั่นไม่ใช่สัตว์ป่าแต่คงไม่ใช่พรานที่เข้ามาหาล่าสัตว์เป็นแน่เพราะได้ข่าวว่าไม่มีพรานหรือแม้แต่ชาวบ้านกล้าที่จะเข้ามาในป่าแม้แต่คนเดียวปืนในมือของเลไลที่บรรจุไปด้วยกระสุนอาคมที่ลงอาคมเอาไว้แล้วทั้งจากพ่อและของตนเองก็เตรียมพร้อมที่จะระเบิดตูมออกไปได้ทันทีพร้อมกับมีดอาคมที่เหน็บเอาไว้ที่เอวตลอดเวลา เสียงฝีเท้าไกลเข้ามาก็ปรากฏว่าเป็นร่างของหญิงสาวตามที่สายพินคาดการเอาไว้แม้จะไม่เคยพบหน้ากันมาก่อนก็พอจะเดาได้ว่าคงไม่ใช่คนธรรมดาแน่ปืนในมือของสายพินก็ระเบิดโตมขึ้นกระสุนปืนพุ่งเข้าไปหาร่างของเรไลที่ก็คงแปลกใจเช่นกันเพราะไม่คิดว่าจะมีพรานสาวที่มีอาชีพเป็นพรานเหมือนกับตนแต่เมื่อถูกกระสุนอาคมของสายพินเข้าไปจนหงายหลังผึ่งล้มทั้งยืนก็ต้องกรีดร้องออกมาดังลั่นด้วยความเจ็บปวดเพราะนอกจากกระสุนจะสัมผัสเนื้อหนังของนางได้แล้วก็คงสามารถที่จะฆ่านางให้ตายได้จู่ๆร่างของเลไลก็กลับกลายเป็นไอ้ลายผาดก่อนลุกพรวดพลาดขึ้นมาอย่างรวดเร็วก่อนที่จะพุ่งกระโจนเข้าหาร่างของสายพินที่ไม่ทันได้ระวังตัวเพราะไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับสัตว์ป่ามากนักแม้จะเห็นอยู่ตามตาว่าร่างที่อยู่เบื้องหน้านั่นก็คือเสือสมิงที่ตนได้ตามล่านั่นเองเมื่อถูกร่างของเสือสมิงพุ่งตะปบค่อมเข้าไปที่ร่างสายพินก็ไม่ได้แสดงอาการตกใจหรือว่าหวาดกลัวใดๆทั้งสิ้นกรงเล็บและคมเขี้ยวของมันก็ไม่สามารถที่จะระคายเคืองผิวหนังของสายพินได้แม้แต่น้อยมือไขว่คว้าหามีดอาคมที่เอวที่เหน็บติดตัวมาด้วยเมื่อได้แล้วก็ชักออกมาจากฝักแทงสวนเข้าไปที่ลำตัวของนางเสือสมิงนั่นจนมันสะดุ้งโหยงผละออกไปจากร่างของสายพินร้องคำรามลั่นด้วยความเจ็บปวดบิดตัวไปมาพอได้จังหวะสายพินก็กระโจนเข้าไปคว้าปืนแล้วก็รีบยิงซ้ำเข้าไปที่กลางแสกหน้าของนางเสือสมิงทันทีจนร่างของนางเสือสมิงล้มตึงชักกระตุกดิ้นพล่านสายพินไม่รอช้าคว้ามีดอาคมพุ่งกระโจนเข้าไปจ้วงแทงเข้าที่หัวใจของมันซ้ำแล้วซ้ำเล่าก่อนที่จะเฉือนควักเอาหัวใจของมันออกมาได้สำเร็จนางเสือสมิงถึงกับอ้าปากค้างดวงตาเบิกถลนขาดใจตายคาที่จู่ๆร่างของมันก็กลับกลายเป็นร่างของเลไลตามเดิมทั้งสองไม่เคยรู้จักมักคุ้นกันมาก่อนก็เลยไม่รู้ว่าใครเป็นใครสายพินมองเห็นพวงตะกรุดที่ผูกอยู่ที่เอวของเลไลจึงพอจะรู้เกี่ยวกับเรื่องเครื่องรางของขลังพวกนี้ดีจึงได้กระชากมันออกมาบริกรรมคาถาอาคมสะกดวิญญาณร้ายของมันเอาไว้แล้วก็รีบเดินดิ่งออกจากผืนป่าใช้เวลาอยู่ครึ่งค่อนคืนกว่าจะหาทางออกมาถึงหมู่บ้านได้สำเร็จเอาพวงตะกรุดนั่นไปให้อาจารย์สมหมายจัดการทำลายทิ้งเสียข่าวการตายของนางเสือสมิงจึงได้แพร่สะพัดออกไปอย่างรวดเร็วจนมีชาวบ้านและพรานเริ่มพากันเข้าไปในป่าและไปพบเจอกับร่างของเลไลเข้าเมื่อรู้ไปถึงหูของพรานเชียนก็ได้สร้างความเสียใจให้กับพรานเชียนเป็นอย่างมากแต่ไม่ได้คิดเครียดแค้นกับผู้ที่ฆ่าลูกสาวของตนเองตายเพียงแค่คิดว่าคงจะเป็นเวรกรรมที่ตนเองนั้นเคยได้สร้างมาไม่ว่าจะเป็นการกักขังวิญญาณร้ายของหมออาคมเสือสมิงนับสิบสิบรายเอาไว้ในตะกรุดหน้าผากสมิงนั่นรวมทั้งเรื่องฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมามากมายเวรกรรมพวกนั้นคงจะย้อนกลับไปที่ลูกสาวของตนเองได้แต่อโหสิกรรมให้กับกันและกันไม่คิดเคียดแค้นอาฆาตใครทั้งสิ้น